สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pink Panther อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พบกับอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอัปเดตตัวละครใหม่เนาะ ที่ได้อัปเดตมาในวันศุกร์ ที่ 7 พฤษภาคมนะครับ ก็มีตัวละครมาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวละครนี้ชื่อว่าศรีกันดีนะครับ มาดูสกิลกันเลย สกิล ก็ สกิลแรกนะครับ วันนี้ขอพูดเร็วหน่อยนะ เพราะว่าอยู่ไม่นาน สกิลเนี่ยก็จะเหมือนกับไอรินเลยนะครับ สกิลที่1เนี่ยคือเมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันเนี่ย มีโอกาส 40% อัปเกรดแลนด์มาร์ค หลังจากนั้นเนี่ย ย้ายทันทีไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับ บวกเพิ่ม 10% เมื่อไม่แสดงผลนะ ก็ สกิลเหมือนกับ แปลนพิเศษนะ แปลนหัวมุมอ่ะ สกิลไอรินนั่นแหละ แต่อันเวอร์ชันเก่ามันจะเป็น 38 แล้วก็ไม่เพิ่ม ไม่แสดงผลเนี่ยบวก 5% นะ อันนี้จะเปลี่ยนเป็น 40 บวก 10 นะครับ แล้วก็สกิลที่2 คุ้นเคยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือตกพื้นที่หัวมุมสไลด์ปืนฉีดน้ำนะครับ ไปภายในแถวนะ 90% นะครับ ถ้าแสดงผลนะ แล้วก็มีเพิ่มเติมมาอีกสกิลหนึ่งคือ ตกพื้นที่ฝั่งตรงข้าม 70% ยกเว้นค่าผ่านทาง แล้วก็ เคลื่อนย้ายไปในแถวนะครับ จำกัดแค่2ครั้งนะ ก็เป็นสกิล ไอรินนะครับ แล้วก็บวก สกิล กับดัก spy ปะ แล้วก็ไม่ใช่สิ มันจะเป็นเหมือน ผ้าคลุม สกิลผ้าคลุมนะครับ บวกเพิ่ม ที่เพิ่มเข้ามานะ เป็น3สกิลนะครับ ก็ ไม่พูดอะไรมาก พิงขอไม่สุ่มแล้วกันนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยมีไอรินอยู่แล้วนะ เนี่ยผมมีอยู่แล้วนะไอริน สกิลก็เหมือนกันนะ แค่ไม่มีสกิลยกเว้นค่าพันทาง คือเอาจริงๆไอรินมันก็แค่พก คอมโบมันก็จะมีเนี่ย jetpack โล่เลดมอน หมวก มันก็อยู่ได้แล้วนะ มันก็ แทบจะ one turn อยู่แล้วนะครับ ถ้าได้ทอยก่อนนะ ก็พิงจะแนะนำ สำหรับคนที่ยังไม่มีไอรินนะครับ ก็ให้หาตัวใหม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันน่าจะดีกว่าไอรินตรงที่เพิ่มสกิลเข้ามา อีกสกิลหนึ่งนะ ส่วนคนที่มีไอรินอยู่แล้วเนี่ย พิงแนะนำว่า ไม่ต้องหาครับตัวใหม่ เล่นไอรินต่อไปแหละ เพราะว่าตั้งแต่ไอรินเข้ามาเนี่ยยังไม่ตก meta เลยนะ จนถึงตอนนี้ก็ยัง สามารถเล่นได้นะครับ เอาไปลงแชมเปี้ยนลีก เอาไปลง ลีกจัดอันดับสู้กับตัวละคร top ๆได้เหมือนกันนะครับ ถ้าได้ทอยก่อนนะ ถ้ามีเลดมอนด้วยนะ คือโหดมาก คือแบบ วางมือถือเลยอะ ถ้าไม่มีกันวิก ไม่มีสกิลแก้ทางมัน มาช่วยนะครับ นั่นแหละ ก็ คร่าวๆนะครับ ส่วนอีเวนต์เนี่ยก็เป็นสุ่มแพ็กการ์ด 200 นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ เนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะสุ่มเนี่ย 200 ในแพ็ค 200 เนี่ยมีโอกาสได้ ศรีกันดี S บวกเลยนะครับ มีดาร์กเลน นะที่มาเลยหลังนะ แพ็ค 60 นี่ก็ แนะนำสุ่มแพ็ค 200 ดีกว่า นะครับ ยังไงล่ะ ก็จะมีให้หา มงกุฎใช่ไหม ธนูแล้วก็สร้อย รู้สึกว่าเขาจะล็อกสร้อยนะครับ ให้สร้อยออกยากนะ สร้อยเนี่ยหา 3 เพื่อแลกลูกบาศก์ แบบเลือกนะครับ ลูกบาศก์แบบเลือกจะเลือกอะไร ก็จะมี อัญมณีของเลนแล้วก็ธนูนะครับ ก็จะมาแลกว่าแต่ละอย่างเนี่ยหาเท่าไหร่ ถ้าอยากได้ตัวใหม่เนี่ย มันใช้ S5 อันใช่ไหม จากลูกบาศก์เนี่ย ที่แลก1เนี่ย แสดงว่าเราต้องหาสร้อยคอ 15 ใบ เพื่อที่จะได้ S 5 ใบ เพื่อจะแลกตัวใหม่ ก็ ค่อนข้างเยอะนะ ผมว่า ใครมีกำลังทรัพย์ มีเพชรพอ มีเงินพอ ผมว่าก็แนะนำเติมอุดหนุนเกมได้นะครับ แล้วก็ มันจะได้ช่วยประหยัดเพชรเราด้วยนะ อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ายังไม่มีไอรินนะ ก็ให้หาตัวใหม่ได้เลย อันนี้ขอพูดตรงๆ ส่วนใครที่มีไอรินอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องหาครับ ก็ยังเล่นไอรินต่อไปได้นะครับ ก็มีเท่านี้นะ ส่วนเล่หลักก็ไม่มีอะไรมากครับ มีซีโร่ มีเลนธรรมดา แล้วก็ดาร์กเลนนะครับ ใครไม่อยากได้ตัวใหม่เนี่ย เอ้ย มันมีสายวิกแล้วอะ เรามีสายวิกเยอะแล้ว เราอยากได้สายลมบ้าง เอาดาร์กเลนไปครับ หาเท่ากันเลย 15 ใบนะครับ นี่ก็ให้คำแนะนำประมาณเท่านี้นะ ส่วนมีอีเวนต์เพิ่มเติมเป็น Battleground นะครับ คือพิงค์สุ่มได้ เนี่ย ทีมอัสลันนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ทีมอัสลันสู้ๆนะ มาดันคะแนนกันนะครับ หลังจากนี้ก็จะมี เราจะหา A อย่างเงี้ยได้ยังไงนะ มันจะมีระยะเวลาบอกนะครับ หากชนะ1ครั้งในแผนที่ Merge Land นะครับ Merge Land เนี่ยได้1ครั้งต่อวันนะ เริ่มเล่นได้ตั้งแต่2ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะครับ เอ้ย 2ครั้ง 2ครั้ง ขอโทษนะครับ แล้วก็ส่ง cover สีทอง1ครั้งได้วันละครั้งนะครับ 2ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะ ย้ำนะครับ 2ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน ตั้งแต่ วันนี้วันที่7จนถึงวันที่21พฤษภานะครับ นั่นแหละครับ ก็อันนี้วิธีการตามหา วัตถุดิบแต้มสงคราม A นะครับ เพื่อที่จะนำมาแลกกับ A บวกแต้มสงครามนะครับ แล้วก็มาแลก นี่เลยนะ เป็น ของรางวัลนะครับ ก็นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ พิงก็ขอมาแนะนำ บอกอีเวนต์คร่าวๆนี้นะครับ ขออภัยด้วยที่ห่างหายไปนานนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยนะ ช่วงนี้ฝึกงานอยู่ นะครับ ถ้ายังไงอยากได้คลิปอะไรอยากให้แนะนำอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พูดผิดประการใด พูดไม่ถูกใจพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆชาวLINE เกมเศรษฐี คนไหนนะครับ ก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ